สบายดีสบายดี มื้อนี้พาพี่น้องเฮาเลาะทงหน้าพี่น้อง อืม เลาะเบิ่งข้าวสุก ข้าวสุกแล้วข้าวดอพี่น้องเอ้ย นี่งามพี่น้อง นะโหงมันน่ะบักเยิบเยิบ ตอนนี้ก็สุกหลายแล้วข้าวดอพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องเฮาเลาะเบิ่งทงหน้าพี่น้อง ทงหน้ากว้างพี่น้องเอ้ยแต่ว่าฝนมันตกพี่น้อง หน้าเข้าน่ะมันพ่อเกี้ยวและสุกเมื่อไรพี่น้องเอ้ย อืมข้าวดอพี่น้อง เอาติดตามเบิ่งน้ำกันพี่น้องทงนี่ก็สุก อย่าไปเอาไม้พี่น้องเอ้ย ไปเอาไม้อยู่ดง เออเอา เบิ่งน้ำกันว่าไม้พี่เล็กพี่น้องเอ้ย ติดตามเบิ่ง อากาศครึ้มๆมื้อนี้กะ บ่มีแสงแดดปะเลย โอ้ เขานี่ ทงนี่กว้าง กว้างอันนี้ได้ ตอนนี้ก็มาฮอดทางแล้วพี่น้องทางเข้าดง เบิ่งพี่น้องเบิ่งทางนี่พี่น้อง จักหน่อยสิได้ตัดไม้ให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง
มือติจำ ได้หมดบ่นี่
อืม มีแจ้งได้
ผาก็มีเฮาได้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังตัดไม้ นี่เอาซ้อมเบิ่งมันสิยาวสำเร็จพี่น้อง อึบ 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 อึบโอ้โอ้แน่นพี่น้องเอ้ย นี่ลงมาแล้วพี่น้องลงมาแล้ว ไม้ไล่มองพี่น้อง ซ้อมก่อน
แก่
เมื่อสั่นติบเข้า
ตัดปองสั้นมันออกพี่น้องปองมันสั้น ตัดเอาไว้ก่อน แบะมือมันสินักพี่น้อง
มือปานนั้น
อ่ะจักเตาะก่อนตอนนี้ก็ได้
ไม้ไม่รู้จะ
จักเตาะมัดพี่น้องมัดเอาแล้วก็สิแบะมือ ตอนนี้กำลัง กำลังมัดพี่น้อง กำลังมัดไม้ เบิ่งพี่น้อง
มาด มัดเรียบร้อย
มามัดข้างนี้บัดนี้พี่น้อง ต้องมัดสองข้าง <coughs> อึบ เอามัดพี่น้อง มัด มัดไม้ก็ได้พี่น้องเด้อ ดี แบะได้เลยบ้าน พี่น้อง <laughs> แบะไม้แบะไม้ โอ้ ไม่สั่น ขาแบะไม้พี่น้อง น่ะยาวได้ไหมคอยแบะ มือสั่นติบเข้าพี่น้อง นะ ไม้คอยส่งล่ำ ตอนนี้ก็ได้แล้วพี่น้องไอ้ไม้ก็ย่างกลับแล้ว อืม ผู้ละล่ำสองล่ำ อ๋อทงหน้าคือเก้า คือเก้าคือเก้า ทงหน้า ฝนคือสิตกอีแหละเบิ่งนี่สิ แบะไม้พี่น้อง เลาะกลางทุ่งนาอืม ตอนนี้ก็แบะไม้อยู่สาม อากาศก็คือฝนจะตกพี่น้องฮ้อนๆเอาๆอยู่ นี่นะยาวเป็นยาวเลยไม้ก็ได้ โอ้ อ่ะพักคลิปไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย อืม คลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้อง ขอบอกขอบเจอ เอามาส่งมาเบิ่ง